สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ ทริปทำครัวของเราวันนี้มี พิเศษนิดนึงก็คือปลาไหลมอเร่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกมอเร่หรือว่าปลาไหลหินอ่อนหรือว่าปลาไหลลายเสือนะคะ ที่นี่เรียกหลายอย่างนะคะ คือปลาไหลแบบนี้ แม่มี่ไม่เห็นใครเขาแบบว่า จะ เอามาทำคลิปอะไรกันบ่อยนะคะ แต่ว่าแม่มี่คิดว่าบางทีเขาอาจจะเป็นสัตว์สงวนอะไรหรือเปล่า แต่แม่มี่ไปดูคลิปแล้วนะคะ ไล่ดูคลิป จากต่างประเทศนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ จากต่างประเทศอะไรเขาก็มีกินมอเล่กันนะคะทำเป็นซาซิมิเป็น ย่างเป็นทอดเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะแม่มี่ก็เลยวันนี้จะมาทำค่ะแล่เนื้อ ไม่รู้ว่าหนังอ่ะจะลอกได้ไหม แล้วก็ จะเอามาทำหลายๆเมนูหน่อยนึงนะคะ เมนูแรกที่แม่มี่จะทำก็คือแล่เนื้อออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอามา ทอดค่ะ ชุบแป้งทอดนะคะ เนื้อปลาไหลชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็ ที่เหลือนะคะ ก็เดี๋ยวก็อาจจะมีต้มซุปหรือว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาพบกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการแล่ปลาไหลของแม่มี่กันนะคะ เขียงก็เล็กนะคะ พื้นที่ก็จำกัดนะคะ เดี๋ยว ก็ค่อยๆดูกันไปค่ะ ว่าเราจะทำยังไงกันดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เมื่อกี้แม่มี่เอาปลาไหลออกมาแล้วแม่มี่แล่ไปแล้วแม่มี่หั่นไปแล้วนะคะ3ท่อน แต่แม่มี่ ไม่ได้ ให้เพื่อนๆชมอะค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าปลาไหลมันตัวยาวมากนะคะ ก็เลย ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ทันกดด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ นี่นะคะ พี่น้อยก็ทำปลาร้าเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแม่มี่จะเลือกเนื้อในส่วน ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ มาแล่ให้ดูก็คือ มีดของเรานะคะ มีดแล่ของเรานี่มันไปกับทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคุณป๋านะคะ แกเอาไปตกปลาด้วยนะคะ มีครีบ เราจะแล่ปลาไหลคือจริงๆแล้วมันลอกหนังได้ เราจะลอกหนังต่างหากนะคะ แล้วก็แล่เอาเนื้อนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือตรงครีบ เราจะทำยังไงให้เพื่อนเห็น เราก็ต้องทำแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ใช้ปลายมีดนะคะ ในการแล่ เราจะสัมผัสด้วยปลายมีดนะคะ ว่าตรงไหนเป็นกระดูกนะคะ เป็นเนื้อเป็นกระดูกนะคะ ตรงครีบเนี่ย นี่ค่ะ มีเนื้อมีหนังนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกครีบมัน นี่นะคะ ทิ่มยาวค่ะ แม่มี่ก็ไม่ได้แล่ปลามานานแล้วนะคะ แบบไม่แทบไม่ชินเลยค่ะ เนื้อปลาไหล ตรงนี้เป็นส่วนของกระดูกข้าง โอ้ เสียเนื้อไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเค แม่มี่ไม่ถนัด โอเค ได้ละ ปวดแขนด้วย ถ้าเป็นช่วงตัวเราก็จะได้เนื้อเต็มๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงเนี้ย ช่วงอกปลาเนี่ย เราก็จะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีกระดูก ค่อยๆแล่ไปนะคะ ค่อยๆเอาปลายมีดนะคะ สัมผัสให้แบบว่าตามไล่ตามซี่โครงกระดูกของปลาไปนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลานะคะ ที่ไม่มีติดกระดูกเลยนะคะ แต่ว่าปลาไหลอันนี้มีกระดูกเปล่าวะ แม่มี่เหมือนจะรู้สึกว่าปลาไหลไม่มีกระดูกอะตรงช่วงท้องอะ แม่มี่บ้า <laughs> นี่นะคะ ช่วงนี้ไม่มีกระดูกค่ะ อ่อนมาก ตรงช่วงนี้ไม่มีกระดูกนะคะ แม่มี่คิดไปเองคิดว่ามันจะมีกระดูก งั้นแม่มี่ขอเอาใส่ถ้วย อุ๊ย ใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นกระดูกสันหลังของ เนื้อปลาค่ะ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะคะ ที่เราแล่เนื้อปลาแล้วก็กล้องมันตกไม่ทันได้มองนะคะ มัวแต่มองปลาอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแล่กันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็แล่แต่ปลาไหลอย่างเดียวแล้วมั้งคะ นี่ค่ะ เราจะเริ่มแล่ตรงนี้นะคะ ตรงครีบมันค่ะ อันนี้เป็นส่วนกลางนะคะ ระวังนิ้วระวังมือกันด้วยนะคะ ใครที่มีมีดแล่โดยเฉพาะนะคะ แบบคมๆอะค่ะ ก็ จะโอเคมาก แต่ของแม่มี่มีดแล่ของแม่มี่นี่แหละค่ะ เครื่องยังไม่หายนะคะ คุณป๋านะคะ เอาไปลอยตกทะเลนะคะ แบบ มันน่านักมันน่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ เอาเท่าที่มีนะคะ เราจะทำครัวแบบ ตามสบายสไตล์ฉันนะคะ เอาเท่าที่มีเลยค่ะ อ้าวนี่ไม่มีแล่เอาก้างมาด้วยนี่ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นก้างปลานะคะ เราจะค่อยๆใช้ปลายมีดนะคะ ปลายมีดสัมผัสมันนะคะ ว่ามันมีก้างหรือไม่มีก้างนะคะ ก้างปลาไหลไม่เยอะนะคะ ก้างปลาไหลจะมีส่วนเดียว อุ้ยตัวนี้แล่สวยมาก นี่นะคะ นี่ค่ะ ก้างปลาไหลจะมีอยู่เพียงแค่นี้นะคะ เนี่ย จากนั้นก็จะไม่มีก้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้แล่ง่ายนะคะ เห็นชัด คือพี่น้อยแก ทำปลามาเป็นชิ้นแล้วอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่มี่ต้องตัดเศษ คอยตัดเศษตรงเศษเนื้ออะไรพวกเนี้ย ทิ้ง เราไม่ทิ้งหรอกค่ะ เราเอาไปทำต้มซุปปลานะคะ ซุปปลาเราทำซุปได้หลายอย่างนะคะ ซุปเผ็ด ซุปไม่เผ็ด ซุปแบบ ตุ๋นแบบยาจีนก็ได้นะคะ นี่นะคะ เนื้อปลาไม่มีก้างค่ะ เพิ่งจะแล่สวยก็วันนี้เองนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาแล่กันต่อนะคะ ทางฟากนี้นะคะ ฟากนี้ด้านนี้มีก้างไหม เดี๋ยวนะคะ ด้านนี้มีก้างด้วยนะคะ น่าจะใช่ เพราะปลาไหลจะมีก้างทั้งสองฟากนะคะ นี่ค่ะ อนุญาตใช้มีดเล็กอีกอันหนึ่ง โอเค ก้างจะมีถึงแค่ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ นี่ค่ะ จริงแม่มี่ไม่ถนัดหรอกค่ะ แต่แม่มี่อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่นะคะ ปลายนิ้วนะคะ เอ้ย ปลายนิ้วไม่ใช่ ระวังปลายนิ้วนะคะ ใช้ปลายมีดนะคะ ในการแล่ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ใช้ปลายมีดสัมผัสในการแล่นะคะ บางๆ เบาๆ นิ่งๆนะคะ มันก็จะรู้เองนะคะ ว่าเป็นตรงนี้เป็นก้างนะคะ สักครู่นะคะ แม่มี่ปวดแขน ก้างส่วนนี้ไม่ยาวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะทำแบบนี้ก็ได้ พอเราเห็นก้างละ เราทำแบบนี้เลย แล่ไปตามความยาวของก้างเลย นะคะ อันนี้เป็นก้างครีบนะคะ เป็นครีบนะคะ เป็นครีบ นี่นะคะ เรียบร้อยไปแล้ว ครีบ แล้วทีนี้ก้างสันหลังนะคะ สันหลังเราก็จะเช่นเคยนะคะ ใช้คลำนะคะ ใช้ปลายมีดคลำนะคะ ขอมีดเล่มเล็กดีกว่า ด้านนี้ไม่มีก้างค่ะ อ๋อ ไม่มีปวดแขนปวดแขน นี่นะคะ ฟ้าบนี่เราได้ออกมาแล้วนะคะซี่โครงแล้วก็เนื้อปลาไหลเป็นชิ้นเลยนะคะ เป็นตอนๆนะคะ ไม่มีก้างคลำแล้วมือจับไปแบบนิ่มๆเลยค่ะรูดนิ่มๆนะคะ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลาไหลของแม่มี่ แม่มี่จะเทใส่กะละมังใหม่นะคะ ฟึบ ทีนี้ อ่ะ เนื้อมันก็ได้เยอะนะคะ เนื้อได้เยอะมาก แม่มี่จะเลือกเอาแล่เอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อขาวๆไม่เอาหนังนะคะ เราจะมาแต่งก่อน แต่งคือราวท้องอะไรพวกเนี้ยไม่เอา ละมีดไม่คมนิดนึง บังไหมคะ นี้บังนะ นี่ค่ะ ชิ้นปลาทอดหนึ่งชิ้น เราจะทอดแบบไหน เราจะทอดแบบเฟรนช์ฟราย แล้วก็ ทอดแบบเฟรนช์ฟราย เราก็จะทอดแบบเฟรนช์ฟราย เราก็จะไม่เอาหนังนะคะ การที่ไม่เอาหนังเราก็จะนอกลอกเหมือนหนังหมู อ้าว ปลานี้มีก้างตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้น นี่นะคะ หนังก็จะต้มนะคะ ต้มซุป เราจะลอกเหมือนหนังหมูเลยค่ะ จะทำอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ อุตะอุตะ นี่นะคะ ปลาไหล เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เชฟที่มีฝีมือหรือว่าไอ้นี่นะคะ เราก็จะทำแบบตามสไตล์แม่มี่บ้านๆเลยนะคะ หนังปลาเราก็จะเอาไปต้มต่างหากนะคะ ต้มแล้วก็ลวกจิ้มเลยค่ะ วันนี้ ถ้ามีขี้เหล้าหลงมาบ้านเรานะคะ อันนี้เราจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้ามีขี้เหล้าหลงมาบ้านเรานะคะ เฟบ เราจะทำหนัง ปลาไหลมอเร่ ลวกแล้วก็ จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรสวาซาบิ ใส่ผสมวาซาบิด้วยดีกว่า ไม่มีก็ยังไม่เคยลอง ก็จะให้พวกขี้เหล้าลองกันนะคะ เนี่ยนะคะ เก็บพักเอาไว้สวยๆนะคะ ส่วนเนื้อปลานะคะ คลำก่อน ขอถ้วยใหญ่อีกใบ อึ๊บ ตรงนี้ แม่มี่จะเอาชุบแป้งทอดนะคะ แม่มี่จะชุบแป้งทอด แม่มี่จะหั่นแบบนี้ หั่นเป็นแท่ง ไม่มีก้าง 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 โอเค ฟึบ เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ1เซน 1เซนนะคะ เดี๋ยวนะคะ แม่มี่เจอ ก้าง เจอก้าง เจอก้างสีข้างมันค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะเนี่ย โอเค เจอก้างสีข้างนะคะ แต่เราก็ยังได้ชิ้นมานี่ค่ะ ก้างสีข้าง แล้วงั้นเราก็ ใส่แบบนี้ก่อน เอ๊ะ ทำไมมีก้างสีข้างแบบนี้ แม่มี่ไม่เข้าใจ โอเค เอางั้นก็แยกออกไปอย่างนี้ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ตัดได้ อันนี้ก็ไม่มี ก็ตัดได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ฟึบฟึบฟึบ โอเค ฟึบ ชิ้นเท่านี้ อันนี้เจอก้างสีข้างนิดนึง ก็ใสค่ะ ใสมันเลยค่ะ เราใสไปได้ เพราะว่า เราไม่ได้ปาดนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ มีไหม ด้านนี้มีนิดนึง คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ ยาวอีตอนที่กระชาก ปลาออกจากหนัง ตรงนี้จำไม่ได้ว่าเป็นส่วนอะไรอะ ทำไมถึงมีก้างก็ มีก้างแล้วก็เอาไปต้มซุปสิคะ นะคะ อันนี้สำหรับทอดค่ะ ชุบแป้งทอดนะคะแม่มี่จะทำเนื้อชุบแป้งทอดแม่มี่จะใช้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนเนื้อด้านนี้ นี่นะคะทั้งหางทั้งบ้องตรงนี้เดี๋ยวแม่มี่เก็บก่อนนะคะ เอาไว้ทำเป็นกับข้าวเมนูอื่นบ้างเผื่อแม่มี่อาจเดี๋ยวนะคะขออนุญาตเก็บแป๊บนึง เผื่อแม่มี่อาจจะเอามา ตุ๋นยาจีนทำน้ำซุปนะคะตุ๋นยาจีนนะคะอันนี้ก็อาจจะเอาไปทำหนังปลาแดดเดียวหรือว่าเนื้อปลาแดดเดียวหรืออาจจะเอาไปผัดฉ่าผัดขี้เมาอะไรก็ได้นะคะตรงนี้เก็บไว้ก่อนอาจจะเอาไปลวกแล้วก็ ทำน้ำจิ้มนะคะ ตัวนี้แม่มี่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการออก ปรุงกันนะคะ